ถ้าเราได้ทำบุญกับพระสงฆ์อะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดพระสงฆ์รูปนั้นเนี่ย ท่านอาจจะไม่ใช่พระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมหรือเคร่งครัดหรือไม่ได้มีศีลครบถ้วนนะคะ นั่นหมายถึงว่าบุญที่เราทำกับท่านเนี่ยค่ะ เราจะได้ลดน้อยลงไปไหมคะ หรือว่าเราก็จะได้เท่าเดิมนะคะ
มันต้องดูใจเราตอนนั้นนะตอนที่เราทำนะผู้ที่ทำกับพระเนี่ยในเวลานั้นนะใจมันกี่เปอร์เซ็นต์เรารู้สึกกับพระเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งทั้งที่ท่านเป็นพระทุศีลหรือพระอรหันต์ก็ช่างเถอะแต่เปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ใจของเราว่าถ้าเรารู้สึกพระองค์นี้มีเป็นพระไม่กี่เปอร์เซ็นต์เป็นพระไม่ค่อยดีทั้งทั้งที่ท่านเป็นพระอรหันต์นะแต่ดันไปรู้สึกว่าท่านเป็นพระทุศีลเหมือนคนเหมือนทั่วทั่วไปแล้วผลแห่งบุญที่ทำกับท่านตรงนั้นน่ะมันก็ได้เท่ากับฐานจิตนั้นฐานจิตที่มีความรู้สึกนั้น
และถ้าตอนเราทำบุญตอนนั้นฐานจิตเรา
คิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์
เป็นบุญใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ตอนอย่างเหตุการณ์กลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วเรารู้สึกว่าท่านไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว บุญเราก็จะลดลงไหมคะหลวงพ่อ
ถ้ารู้สึกเมื่อไหร่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่บริสุทธิ์มันก็ตัดตอนทันทีมันเข้าไปย้อนแย้งกับจิตของตนเองมีคนที่พระราชาแหละชาในถวายทานกับพระทุศีลแต่อมาตย์เนี่ยไม่กล้าบอกว่าพระทุศีล พระราชาก็สำคัญว่าเป็นพระอรหันต์นะนะเริ่มใสปราบปลื้มกระทั่งท่านสวรรคตไปก็ยังได้องคุณที่ศรัทธาที่ทายทานนั้นสำเร็จด้วยการปรารภถึงพระอรหันต์อมาตย์ถวายทานกับพระอรหันต์แท้ๆดันคิดถึงเหมือนสมัยพระพระราชาก็เอ้ยมันก็เป็นเหมือนเหมือนพระทุศีลทั่วๆไปละมั้งทั้งทั้งที่พระมารับทายทานนะเป็นพระอรหันต์แต่อมาตย์นั้นสำคัญว่าเหมือนเหมือนกับพระทุศีลทั่วไปอานิสงส์กับมีผลน้อยกว่าพระราชาทั้งที่ตนเองถวายทานกับพระอรหันต์นะเท่ากับตนเองถวายทานกับพระทุศีลเพราะจิตมันไปตั้งค่าไว้ข้างนั้น จิตมันไปตั้งค่าไว้แค่นั้นมีในครั้งพุทธกาลนะในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีโยมคนหนึ่งเนี่ยเขาศรัทธามากไม่รู้ละพระองค์ไหนมานะนิมนต์พระอรหันต์เจ้าข้าไม่รู้พระออกผิด ก็เลยไม่กล้าไปไม่กล้าไปรับโยมก็เลยงงไปหมดว่าอ้าว ทำไมพระคุณเจ้าพระอรหันต์จึงไม่มาสงเคราะห์โยมบ้างเลยชีวิตเราจะมีประโยชน์อะไรเมื่อพระอรหันต์ไม่สงเคราะห์เราร้องห่มร้องไห้พระพุทธเจ้ารับสั่งประชุมสงฆ์ปรารภเหตุนี้ว่าโยมเนี่ยเขาร้องเรียกด้วยศรัทธา ก็คือเราไม่ได้เป็นคนอวดนะคือก็ไปไปสงเคราะห์เขาให้เขาได้บุญกุศลไปอย่าไปสมอ้างอย่าไปอะไรทั้งสิ้นก็คือสนองศรัทธาเขาอันนั้นเป็นผลกำไรของคนที่เขาตั้งจิตของเขาเอง จะเป็นปุถุชนหรือเป็นอรหันต์เนี่ยเขาได้หมดเลยแต่ว่าคนที่คิดว่าโอ้พระทุศีลเหมือนกันหมดเลย ทั้งที่พระอรหันต์นั้นเต็มไปหมดเลยอย่างพวกชาวเมืองเวสาลีเนี่ยด่าพระอรหันต์ทั้งนั้นว่าเป็นคนชั่วคนทุศีลคนเลวคนร้ายมันจะอะไรจะได้บุญอะไรตรงไหน